สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านก็มีชุดโซลาร์เซลล์ดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์นอนนา หรือว่าชุดแคมปิ้งนะครับ เหมาะสำหรับกางเต็นท์นอนนาที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ พกพาง่ายสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้มีไฟฉายในตัวนะครับ มีข้างบนแล้วก็ข้างล่างสองหลอด ด้านข้างอีกหนึ่งนะครับ มาดูชุดอุปกรณ์ที่แถมให้ภายในกล่องนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์พร้อมสายให้ถึงสามเมตรนะครับ ที่ชาร์จไฟบ้าน ที่ชาร์จโทรศัพท์ไฟคาดหัว แล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี อีกสามดวงนะครับ พร้อมสวิตช์เปิดปิดนะครับ มาดูการใช้งานนะครับ ตัวนี้มีสถานะแบตบอกนะครับ มีสามขีดถือว่าเต็มนะครับ ถ้าจะชาร์จโซลาร์เซลล์ก็เสียบเข้าไปที่รูด้านบนนะครับ หันนำแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดแล้วไฟสีแดงจะขึ้นนะครับ ไฟบ้านก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จะมีไฟแดงขึ้นนะครับ แสดงว่ากำลังชาร์จนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะรีวิวการเปิดไฟสามดวงพร้อมกันให้ดูนะครับ เนี่ยครับ สว่างมากครับ ตัวนี้เหมาะเลยครับที่จะไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ สามารถชาร์จได้ทั้งไฟคาดหัว ไฟฉาย ลำโพงบลูทูธ โทรศัพท์มือถือ พัดลมพกพา โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ ตัวนี้เหมาะมากเลยครับ นี่ครับ ชาร์จพัดลมพกพาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมรีวิวการใช้งานจริงในเวลากลางคืนดูนะครับ ว่าจะสว่างแค่ไหนและใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เราเปิดไฟไว้นะครับ มีเปิดไฟทั้งหมดสามดวงนะครับ สามจุดแล้วก็อันนี้ไฟฉายนะครับ สว่างมากครับ นี่ครับ สว่างจริงๆครับตัวนี้ เดี๋ยวทางร้านจะลองชาร์จโทรศัพท์ให้ดูนะครับ ว่าขณะที่ใช้ไฟสามดวงสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ไหมนี่ครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ครับผม ตัวนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ